วิธีการพับเบาะนะครับ แต่ผมจะมาแตะสัมผัสที่ประตูท้าย ในกรณีที่เราแตะสัมผัสเนี่ยจะเป็นระบบแมนนวลนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงาน เขาทำความปลอดภัยให้กับรถครอบครัวนะครับ ยกขึ้นได้เลย แต่เวลาปิดเราปิดด้วยไฟฟ้าได้นะครับ ที่สวิตช์ทีนี้เราจะพับเบาะนะครับตำแหน่งที่ 2 เป็นการ ปรับพนักพิงนะครับ เราดึงนะครับ แล้วก็ มือซ้ายจับพนักพิงเพื่อ พับพนักพิงลงนะครับ แล้วก็ มาตำแหน่งที่1นะครับ เป็นการ ปรับ ระดับเบาะนั่งเลื่อนเข้าออกได้ ผมจะบันไปสุดเลยนะครับ จะมีพื้นที่เหมือนกันครับ ด้านขวา ตำแหน่งที่2นะครับ พับพนักพิง แล้วก็จับพนักพิงลงนะครับ แล้วก็เลื่อนเบาะ เข้าไปที่สุด ทีนี้ผมจะมาสอนวิธีพับ ยกเบาะเก็บนะครับ ล็อกอยู่นี่นะครับ เราเปิดออกมาเลย เปิดรอไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาเลื่อน เบาะ นะครับ เลื่อนเบาะให้ลูกศรสีขาว กับลูกศรสีขาวที่พื้นตรงกันนะครับ โดยใช้ ตำแหน่งที่1เลื่อนเบาะมานะครับ ให้ลูกศร ตรงกันนะครับ เหมือนกันครับทั้งสองเบาะ พอตำแหน่งตรงกันครับ การยกเบาะนะครับ ใช้ตำแหน่งที่2นะครับ จุดที่2นี่ครับ ยกขึ้นเลยครับ แล้วก็ปลด ตัวล็อก ของเบาะนะครับ เชือก แล้วก็เสียบเข้าไปที่ จุดล็อก ครับทีนี้เราจะมาเก็บ หมอนพนักพิงแถวที่3นะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้งานเราจะมีกระเป๋าจิงโจ้นะครับ เราเก็บได้เลยถอดหมอนแถวที่3ออกนะครับ แล้วก็แม็ก เสร็จหลุมด้านซ้ายจะเป็นหลุมเก็บของนะครับ ที่กว้างมาก สำหรับเก็บกระเป๋าสัมภาระของต่างๆได้นะครับ แล้วเราก็แม็กกระเป๋าไว้ที่ body ตัวรถตัวถังนะครับ มันก็จะไม่ หลุดนะครับ มาฝั่งขวา หลุมฝั่งขวาคืออะไรครับ หลุมฝั่งขวาคือยางอะไหล่ครับ เป็นยางสำรองนะครับ ขอบ 17 นิ้ว ถ้าเราเปลี่ยนยางอะไหล่แล้ว เราวิ่งได้อยู่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ห้ามเกินกว่านี้ วิธีถอดครับ เราหมุนทวนเข็ม หมุนตัวล็อกทวนเข็มนะครับ แล้วก็สไลด์ยางอะไหล่ขึ้นมานะครับ เวลา ล็อกเราก็หมุน ตัวล็อกตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามนี้นะครับยางอะไหล่มาที่แผงข้างนะครับ อันนี้จะเป็นแม่แรงและเครื่องมือนะครับ เครื่องมือมีอะไรบ้างครับ มีบล็อก ประแจ L กับตัวที่ขันแม่แรงนะครับ ด้ามขันแม่แรงยกแม่แรงนะครับ แล้วก็ ถุงพลาสติก ใส่ยางรถยนต์ไม่ให้เกิด การเปื้อนในตัว ในห้องโดยสารนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาปิดเลย ฝาปิด นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เครื่องมือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือ ต่อไปจะเป็นบล็อกเก็บของนะครับ ไว้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดรถยนต์ผ้าชามัว สเปรย์ทำความสะอาดนะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์เราเก็บไว้ในบล็อกนี้ได้เลยนะครับ บล็อกเก็บของด้านข้างนะครับ นี่ฮะ